สวัสดีครับ นักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีหนึ่งทุกคนครับ ก็เช่นเคยนะครับพบกับครูธีรวัฒน์ดอนอาจเช่นเคยนะครับ ในการเรียนออนไลน์นะครับ วิชาพละศึกษา สัปดาห์นี้เข้าสู่สัปดาห์ที่แปดนะครับ ก็ เช่นเคยนะครับ วันนี้คุณครูก็ยังมากับคุณครูอีกหนึ่งท่านนะครับ คุณครูสอนครับ
สวัสดีครับ ครูชื่อวรชาติ รัตนวิเชียร ชื่อเล่นครูอิฐ
ในสัปดาห์นี้นะครับก็จะต่อเนื่องกันเลยนะครับ จากสัปดาห์ที่ เจ็ดนะครับ ซึ่งคุณครูได้อธิบายไปแล้วนะครับว่า อุปกรณ์ที่เราสามารถมาฝึกนะครับ ในการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบอุปกรณ์เนี่ยมีอะไรได้บ้าง ส่วนวันนี้เราก็จะเริ่มแบบฝึกนะครับ สองแบบนะครับ วันนี้เราจะเรียนแบบฝึกทั้งสองแบบด้วยกันก็คือการกิ้งบอลไปข้างหน้านะครับ กับการฝึกแบบเตะบอลไปข้างหน้านะครับ มีสอง สองแบบฝึกนะครับ วันนี้ที่เราจะฝึกกันนะครับ ครูมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนมาลองดูและลองปฏิบัติตามดูครับ ไปชมคลิปครับ
แบบฝึกแรกนะครับ จะเป็นการโยนบอลสองมือนะครับ โยนบอลขึ้นเหนือศีรษะนะครับ โยนไปเรื่อยๆนะครับ โยนแล้วจับนะ แบบฝึกต่อไปนะครับ จะเป็นการโยนบอลสลับมือนะครับ โยนสลับไป มาซ้ายขวานะครับ
เป็นไงบ้างครับนักเรียนนะครับ หลังจากดูคลิปแล้วเนี่ยโรงเรียนลอง ลองฝึก ปฏิบัติตามดูนะครับว่า นักเรียนจะทำได้แล้วอยู่ในขั้นตอนไหนนะครับ ทำได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ลองฝึกดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับไม่มีใบงานนะครับ มีแต่ใบความรู้แนบมาให้นักเรียนลองไปประกอบดูนะครับ กับแบบฝึกของนักเรียนนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ไม่ยากนะครับนักเรียนก็ เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนะครับ ฝากนักเรียนนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงทุกคนนะครับ ก็ ไม่จำเป็นก็ ไม่ต้องออกไปข้างนอกนะครับ ช่วงนี้นะครับ ถ้าจำเป็นจะต้องออกไปจริงๆก็สวมใส่แมสนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับ ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ